ถ้าหนังหุ้มปลายเปิดแต่เปิดนิดเดียวจำเป็นต้องขริบไหมครับ ถ้าหนังหุ้มปลายเปิดแต่เปิดนิดเดียวผมแนะนำให้ขริบนะครับ เนื่องจากการทำความสะอาดแล้วก็กลิ่นนะครับ ระยะยาวนะครับ การดูแลเรื่องเชื้อแบคทีเรียเนี่ยจะดีกว่ากันเยอะเลยนะครับ กี่วันถึงมีเพศสัมพันธ์ได้ การขริบไร้เลือดเนี่ยมันจะเป็นการตัดและเย็บโดยครั้งเดียวกัน แต่ว่าการที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้เนี่ยเราต้องมั่นใจว่าตัวแม็กที่มันเย็บเนี่ยมันต้องหลุดหมดก่อน ถ้าแม็กยังหลุดไม่หมดไม่แนะนำให้มีเพศสัมพันธ์เลยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวแม็กเนี่ยมันอาจจะหลุดระหว่างมีเพศสัมพันธ์แล้วมันเอาไปเกี่ยวอวัยวะเพศหญิงได้นะครับ ระยะเวลาที่แม็กมันจะหลุดอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เดือน บางคนถ้าผ่าน หนึ่ง เดือนมาแล้วแผลติดดีแล้วมาให้หมอเอาแม็กออกก่อนก็ได้นะครับ วางยาสลบได้ไหมครับ เราสามารถทำการวางยาสลบได้นะครับในการขริบไร้เลือดในคนไข้บางคนที่ค่อนข้างกลัว เราก็จะใช้วิธีการฉีดยาเพื่อให้หลับ แล้วถ้าพอหลับปุ๊บเราก็ทำการขริบไร้เลือด คนไข้ก็จะรู้สึก comfort กว่า แต่ว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องการดมยาสลบเข้ามาเพิ่มนะครับ